คนอื่นเขาจะได้เห็น อ่ะ เอาไหมหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแต่งหน้าตุ๊กตาบาร์บี้แล้วก็ หวีผมให้บาร์บี้ นี่คือกระจกนะคะ และนี่คือมงกุฎใส่ได้ และนี่คือหวีผมได้ด้วย และนี่คือ จะมียางลบ จะมีสีชมพูขาวส้มแดงเหลืองเขียว สีอะไรเยอะแยะไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกก็แต่งหน้าบาร์บี้ก่อนนะคะ ก็ใช้สีชมพู ด้วยการ ทาลงไปในแก้ม ทาทาทา จากนั้นเสร็จแล้วเราก็เก็บ แล้วก็ลองส่องหน้าดู จากนั้นเราก็ พอแต่งหน้าเสร็จ เรามาใส่คิ้วกันนะคะ พอใส่คิ้วเป็นสีเขียว ออกม่วงม่วงนิดนึง เสร็จละใส่สีเขียวอีกเหมือนเดิมนะคะ ออกม่วงม่วงอีกค่ะ จากนั้น อุ้ยสีใส่ไม่ได้ค่ะ เราก็ค่อยๆเอายางลบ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 ให้หน้าสวยๆ จากนั้นเราก็ใส่ สีขาวนะคะ ลงไปใน ข้างในตาค่ะ หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ลบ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  จากนั้นแล้วเราก็ค่อยๆเอายางลบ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  ให้เพื่อตุ๊กตาน่ารักดีๆแจ่มใสสวยงาม อุ๊ย ขอโทษนะคะตุ๊กตาหล่น นี่ไงเห็นหน้าไหมคะ อ๋อเดี๋ยวจะมีตุ๊กตาตัวใหม่ นี่แต่ว่ามันคือเสือมันเป็นกำไล จมูกหลุดเลย จากนั้น แล้วเราก็ค่อยๆหวี อุ้ย ลบหน้าก่อนนะคะ ดูนี่แม่ว่าหน้าสวยไหม จากนั้นก็ส่องกระจก ให้หน้าดูกลมตัว สวย จากนั้นเราก็เอาสีน้ำเงินนะคะ มาทาตรงตา ให้ตากลายเป็นสีฟ้า จากนั้น และเราจะมีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งนะคะ ลืมโบใส่ลงไป เราจะมีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งนะคะ คือน้องเอ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยแล้วโบหลุดเลย
เป็นแบบนั้นแบบ เป็นน้องชิมน้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำผมกันเลย
มันต้องเยอะ
อุ้ย ผมยุ่ง อุ้ย อ๋อนึกออกละ
เยอะละ
แล้วหมดนี่แล้วหมดสคริปต์แล้ว
สวัสดีค่ะ มาละ หนีบผม อุ้ย เดี๋ยวค่อย แต่งผมไม่เป็นผม อุ้ย มันชอบโดนตัดมันเยอะมาก อุ้ย ขอโทษนะคะ สีหลุดเลย ผมยุ่งอ่ะค่ะ ต้องทำให้ผมอุ้ย อุ้ย อุ้ย มันหวีไม่ได้แล้วค่ะผมมันยุ่งอ่ะ
เหยียบแล้ว ที่ชอบพี่เลย
อุ้ย
จะไม่เห็นหรอก
แดง
อุ้ย
ข้างกันเองเนี่ย
อุ้ย ผมยุ่งหมดเลยนะคะ จากนั้นเรามาแต่งเลือกเล่นอะไรน่ารักที่บาร์บี้กันนะก่อน นะคะ
นะครัวคุณสุจะทำขนมปังหน้าหนูละ
เอาแล้วผ่านหนูทำไมเหรอแม่
แม่ว่ายน้ำมาเห็นไหม
เออเว้ยน่ามาแล้วกันนี่ สีเปรี้ยวนะ
เลิกครับ ครัวคุณซื้อ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณสู่จะมาทำอีกก็สตาร์หอย
ซาหอย เชิญ
ก้อยหอย
เราก็ค่อยๆหวีที่
เออก้อย
น้อยๆ จากนั้นแล้วเราก็
เลือดหลับตา
เริ่มลุกเล่นอะไรน่ารักกัน มัดผมให้น่ารัก
ตบแล้วก็ยิบล่าง
ขอโทษทีนะคะ
ก็ได้
จบกินกับนี่นะ
โอ๊ย ไอ้ใหญ่
แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำตากล้องคนใหม่
จ้องที่ซูมมันค่ะจากไม่เห็นหน้าเลยค่ะมีแต่คนบอกว่าเคยเห็นหน้า ยังที่จะทำขนมปังหน้าหนู
ไป